ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายณฤดลบุญทอง รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์สี่หกสองศูนย์สามหกขีดหนึ่งนะครับ ก็จะมาเอ่อนำเสนอข้อ สอง ของ Final Database นะครับ ก็ขออนุญาตเป็นแนวนอนนะครับ ได้ไหมไม่ได้ต้องตั้งอ่า ก็ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นโจทย์ของข้อ สอง นะครับ แสดงชื่อและนามสกุลของพนักงาน ตำแหน่งงาน ระยะเวลา ชื่อแผนก แล้วก็เอ่อประวัติที่เคยทำงานในบริษัทนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาเข้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตัวโปรแกรมดู โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาได้แล้ว ก็อย่างแรกนะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือชื่อกับนามสกุล เอ่อเอ่อเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงเป็น select ก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวชื่อ แล้วก็ต่อไปจะเป็น ตัว last name ต่อไปนะครับ จะเป็นตัวการเริ่มงานนะครับ ใช้เป็น start แล้วกันครับ start date นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเอ่อวันที่จบงานหรือเลิกทำงานก็ใช้เป็น end date แล้วก็เหมือนเดิมก็ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น department name โอเค ต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของ เอ่อ ตัวที่มานะครับ เราก็จะใช้เป็น เอ่อ from hr dot employee แล้วก็เว้นวรรค e ต่อไปจะเป็น hr dot job job history นะครับ เป็นประวัติการทำงาน ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ hr job hr dot job แล้วก็ตามด้วยตัว D ต่อไปจะเป็น hr dot department department โอเค ตัวนี้เราก็จะได้ในส่วนของตัวที่มาแล้วนะครับ ก็เราก็จะโอเค แต่ตรงนี้ e dot e dot first name e dot last name ก็ start ก็จะเป็น history นะครับ ก็เป็น head end ก็ head ครับ job title นะครับ ก็ใช้เป็นตัว J นะครับ ตัวสุดท้ายตัว department นะครับ ตัว department เราก็ใช้เป็นตัว D D dot อ๋อ ขออภัยทีครับ ตัว ตัว job เป็น เป็น เป็นตัว D นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวเงื่อนไขของเรานะครับ ก็ใช้ where Employee เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว e dot employee employee id เท่ากับ h dot employee id ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ and h job นะครับ แล้วก็จะเป็น and h dot department id เท่ากับ d dot department id โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาลองรันกันดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ Employee ตัวนี้มี S Job entry หนึ่งสองสามสี่ห้า Department โอเค ไล่สาม โอเค ก็ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ